สวัสดีครับ วันนี้โจ้จะพามารีวิวแบบเร่งด่วนนะครับผม จะไปเอ่อรถคันนี้จะไปส่งมอบที่กรุงเทพนะครับ ผมก็เลยต้องรีบมารีวิวให้ฟังเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว FortunerLeader G สีเงินครับผมเป็นตัว Rare Item ครับ สีเงินคันนี้ เวลาสั่งรถอยู่ประมาณหนึ่งเดือนกว่าเลย คือเป็นเป็นเป็นสีที่หายากครับผม โอเคครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับผม ไม่มีไม่มีค่าบวกสีเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่าเขาแต่งอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับผม โอเคครับ ไปดูกันเลย
โอเคครับ มาดูกันเลยครับผม ตัวนี้เราได้ทำการแปลงไฟเป็น Duo Projector แบบก้างปลาแล้วนะครับผม แปลงหน้า จี อาร์ Sport แล้วก็ใส่โลโก้แก้วไปแล้วนะครับ เขี้ยวจะเป็นเขี้ยวสีดำ ล้อแม็ก Oasis ขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางของคินโตะไคจู เป็นลายตัวหนอนนะครับผม รถคันนี้ลูกค้าได้ทำการโหลด จัดทรงนะครับผม ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ เปลี่ยนโช้คเป็น Profender นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนสปริงนะครับผม เป็นสปริงโหลดจัดทรงนะครับ คันนี้ได้พ่นหลังคา ดำนะครับผม ใส่คิ้ว ขอบกระจกโครเมียมรอบคันนะครับผม ข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะแปลงหลังเป็นตัว จี อาร์ Sport แล้วนะครับผม มีตัวกันรอยนะครับ ท้ายแล้วด้วยนะครับ คือโปรโมชั่นของ Fortuner ตอนนี้นะครับผม ทำการแปลงหน้าแปลงหลังแล้วก็ทำหลังคาดำให้แล้ว ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาท ลูกค้าเก่า Toyota เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ดอกเบี้ยต่ำสุด หนึ่งจุดเก้าเก้า โปรโมชั่นนี้เป็นโปรต้อนรับมอเตอร์โชว์ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักข้อความมาได้เลยนะครับผม หรือแอดไลน์เบอร์โทรติดต่อด้านล่างนะครับผม สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ